ฆราวาสทำได้ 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 โดยลืมความเป็นฆราวาสเสีย มีจิตชนิดที่รู้จักความทุกข์และจะดับทุกข์อย่างเดียว ให้สมกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ฉันกล่าวแต่เรื่องความทุกข์กับเรื่องความดับทุกข์เท่านั้น ฉันไม่ได้กล่าวเรื่องความเป็นฆราวาสความเป็นพระ ในฐานะเป็นเรื่องสำคัญหรือตรงกันข้าม ฆราวาสหรือบรรพชิตก็มีทุกข์และจะต้องดับทุกข์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญมันจึงมาอยู่ที่เรื่องความดับทุกข์ เสียให้ได้ จิตที่ว่างจาก อวิชชาอุปาทานมันก็มีกำลัง ของธรรมชาติตามธรรมชาติอย่างยิ่งให้ทำหน้าที่การงาน อย่าไปมัวคิดถึงเรื่องพระเรื่องฆราวาส ถ้าจะคิดก็คิดแต่เพียงว่า ความเป็นพระเป็นบรรพชิตนั่นสะดวกในการในการที่จะดับทุกข์ ยิ่งกว่าฆราวาสบ้างเท่านั้นเอง ฆราวาสก็ต้องดับทุกข์บรรพชิตก็ต้องดับทุกข์เป็นบรรพชิตสะดวกหรือง่ายกว่าบ้างแต่ฆราวาสก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องพยายามทำความดับทุกข์โดยลืมเสียว่า ฆราวาส นี่เป็น อุปสรรคของการที่จะดับทุกข์ ความทุกข์มีที่ใครคนนั้นจะต้องดับทุกข์จึงต้องดับทุกข์กัน ทั้งพระและฆราวาส ขอให้ดับทุกข์เสียได้ทั้งที่เป็นทุกข์โดยตรง และ ทุกข์โดยอ้อมที่เกิดมาจากความหลงในความสุข ดับเสียให้ได้ทั้งสองทุกข์ คือทั้งทุกข์โดยตรง และทุกข์ที่เกิดมาจากความหลงในความสุข หลงในความหมายหรือคุณค่าของความสุข ที่เป็นเรื่องหนักแก่จิตใจ ทำอย่างนี้ได้เรื่องก็จบ